โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา ต่อกันเลยนะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะ ก็ ตรงนี้นะคะ ให้เราม้วน อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ ก็คือไอ้มาเย็บตรงนี้มันสามารถเลื่อนได้นะคะ ให้มันดึงได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็เย็บงานได้เลยนะคะ สุใช้วิธี ไม่เย็บให้โผล่ข้างนอกนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะเดี๋ยวจะมีดอกไม้นะคะ มาปิดเอาไว้นะ เย็บไปเลยนะคะ ก็เก็บนิดนึงนะคะ ตัดได้เลย นี่นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะ งานตรงนี้ของเราสามารถที่จะรูดเข้าออกได้นะคะ ทีนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่ม เย็บตรงนี้นะคะ ให้เข้าตรงนี้นะคะ จุดนี้เลยนะ อุ้ย ฝั่งนี้นะคะ อย่าเย็บผิดนะ คลิปว่าจะทำแค่2 part นะคะ แต่ว่าวิดีโอมันตัดนะคะ แบตมันหมด ทีนี้ก็เลยกลายเป็น3 part นะคะ คลิปแรกกับคลิปที่2นี่แบบไม่ได้ลานะคะ ต้องขอโทษมากๆ ตรงนี้ต้องแน่นนิดนึงนะคะ เย็บให้พอคิดว่าลูกเราใส่แล้วไม่หลุดนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าใครมีแผ่นนะคะ มันจะเหมือนแผ่นใต้รองเท้านะคะ ซื้อมา ถ้าเราซื้อแผ่นใหญ่มานะคะ เราก็จะเอามาตัดได้หลายชิ้นนะคะ ก็เอามาแปะนะคะ เข้าด้านหลังได้เลย เพิ่มความสวยงามนะคะ ของรองเท้านะ นี่นะคะ นี่นะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ติดดอกได้เลยนะคะก็จะต้องมีเม็ดมุกนี่นะคะ ที่เราจะต้องใช้นะ ประดับความสวยนะคะ เพิ่มความน่ารักเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ติดเข้าไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องติดเหมือนกัน ก็เราจะต้องทำดอกไม้ขึ้นมาอีกดอกหนึ่งดอกเล็กประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ กาวนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เอามาติดตรงนี้ได้นะ ตรงนี้สุไม่ได้เอาไอ้ตัวเขาเรียกอะไรกระดุมหรือว่าเป็นตัว ตีนตุ๊กแกนะคะ ที่จริงเราเอามาติดได้เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามา อันใครจะไปใส่เพิ่มตรงนั้นได้เลยนะคะ จะติดตรงนี้เอาไว้นิดนึงก่อน ตรงนี้จะตกแต่งด้วยมุกสีฟ้าอีกเม็ดหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้รองเท้าที่น่ารักมากๆ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ 2 คู่ ทำไว้ให้ลูกหรือว่าให้หลานหรือว่าให้ใครก็ได้นะคะ เป็นของขวัญนะคะ สวยงามมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครจะใช้กระดุมหรือว่าใช้พริกก็เรียกอะไรแป๊กใช่ไหมคะ เม็ดแป๊กอะค่ะ หรือว่าจะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ part ก็ไป3 part นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ติดตรงไหนนะคะ ก็กลับไปดูได้เลยนะคะ ย้อนหลังคลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ